สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาเข้าป่านะครับ วันนี้จะมาเก็บผักหวานนะครับแต่ จากที่คาดการณ์แล้วผักหวานก็ยังไม่น่าจะพอเก็บนะครับ แต่ก็จะมีการวางแผนไว้ก่อนนะครับคือต้องมาลิดใบก่อนนะ เพื่อที่เวลาฝนตกลงมาแล้วก็จะได้เก็บมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปตามดูครับว่าการลิดใบผักหวานนี่เขาทำกันยังไงครับ
นี่นะครับประเดิมทีมแรกอะเพราะว่ามันเขาบ่รู้เลยว่ามันออกหรือบ่ออกเฮียพี่ไก่หันมา
นี่ก็คือต้นผักหวานต้นแรกนะครับที่เจอวันนี้นะ แต่ว่าเขายัง ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกยอดนะครับ ก็คือตอนนี้เราขึ้นมาแล้วเราก็ต้อง ลิดยอดมันออกนะลิดใบออกเพื่อให้ยอดเขาแตกออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี้ก็คือไฟยังไม่ไหม้นะครับถ้าไฟไหม้นี่ไฟ เขาก็จะ ไอลาม ไหม้ตรงบริเวณใบพวกนี้ออกเราไม่ต้องลิดนะครับ ตอนนี้น้องเชลกำลัง ลิดใบนะครับเพื่อ ที่เราขึ้นเราก็จะได้เก็บเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมา ตามยอดที่ ที่เราลิดนะครับ บริเวณนี้นะที่เราลิดออกนี้นะ อันนี้คือต้องปีนต้นขึ้นไปลิดนะครับเพราะมันอยู่สูง แค่ลูดลูดใบมันออกนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือยังมีดอกออกแล้วนะตรงนี้นะ นี่ครับดอกเขาก็เริ่มออกแล้ว นี่ครับคือดอกหวาน นี่ก็คืออีกหนึ่งต้นนะครับ ก็จะอยู่ ลาดชันหน่อยนะตรงนี้ นะครับค่อนข้างสูงนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เขายังไม่แตกยอดนะ เราต้องลิดใบออกครับ ลูดๆใบออกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาได้สักพักแล้วนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยก็ นั่งพักแป๊บนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวจุดมุ่งหมายปลายทางก็คืออยู่ ข้างบนภูเขายอดนี้นะครับ อันนี้ก็คือรอยหมูป่านะครับ ที่เข้ามา หากินรากไม้นะครับ หรือว่าพวกหัวกลอยอะไรพวกนี้นะ นะครับ เป็นหมูป่านะครับ เนี่ย ร่องรอยของหมูป่านะครับ ตรงนี้ อาหารของหมูป่า ตรงนี้ขึ้นมาสูงแล้วก็จะ มีการแตกยอดขึ้นมาให้เห็นนะครับ มากกว่าอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าที่สูงนี่เขาจะรับน้ำหมอกน้ำค้างได้ดีกว่า เป็นผักหวานเตี้ยนะครับ ตรงนี้ มีหลายต้นนะ นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ เริ่มจะแตกยอดอ่อนแล้ว แต่รุ่นนี้ยังกินไม่ได้นะครับ ก็คือวันนี้จุดประสงค์ก็คือจะมาลิดใบไว้นะครับ เพื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ ที่เราจะขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ นี่นะครับ อีกต้นนึงนะครับ อยู่บริเวณลาดเชิงเขา ค่อนข้างสูงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ตอนนี้ก็คือ อ่า ขึ้นมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวก็ เราก็จะเก็บดอกนี่นะครับไป นี่นะครับ ดอกของผักหวานนี่ครับ ไป แกงกินไปก่อนนะครับ เพื่อระหว่างรอนะครับ นี่ครับคือดอกของมัน ตัวนี้ออกค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บดอกเสร็จแล้วเราก็จะลิดใบไว้นะครับ นี่ก็ถือว่า ได้ซดน้ำร้อนๆ ตอนนี้ก็ดำเนินการ ลิดใบนะครับลิดออก เพื่อได้แตกยอดออกมาน้องเชลกำลัง ดึงอย่างขมักเขม้นนะ ตอนนี้ ละแวกนี้ก็จะมีหลายต้นนะครับที่ ขึ้นตามขอบผานะครับ อาจจะเป็นจากเพราะว่านี่นะครับตรงนี้นะที่ขยายพันธุ์ก็เกิดจากดอกที่เราเก็บไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี ดอกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็จะเกิดมาเป็นเป็นผลนะครับ ก็จะ ร่วงลงพื้นดินก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะครับนี่ นี่ครับ แต่เขาก็ เป็นเป็นผลเยอะนะแต่ว่าอาจจะรอดไม่ไม่กี่อันนะครับ ตอนระหว่างที่เป็นดอกนี่อาจจะร่วงลงไปก่อน นี่ ต้องอ่า ช่อที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับจะเกิดเป็นผล หลังจากที่ลิดใบของผักหวานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเกิดหน้าตาประมาณนี้นะ หลังจากนี้ถ้าเกิดฝนตกนะครับก็จะมี การแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นอีกทีว่าเราจะมาเก็บก่อนคนอื่นหรือว่าคนอื่นจะมา เก็บไปก่อนเรานะครับ จังหวะนี้ก็คือต้องรอให้ไฟไหม้นะครับพอ พอไฟไหม้ป่าแล้วก็ไอ้ที่ใบใบพวกนี้นะมันก็จะอ่าแห้ม มันเรียกว่าอะไรภาษาไทยไม่รู้นะ อันนี้มันก็จะแห้งเป็นสีนี้ครับแล้วก็จะลมก็จะพัดหลุดไปแบบนี้ นี่คือตามธรรมชาติของมันนะครับ ถ้าไม่มีคนมาลิดใบนะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับต้นใหญ่ อ๋อแต่ต้นนี้มี มียอดแตกมาเห็นบ้างแล้วนะ ตอนนี้ลิดใบรอเลย ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ อ่าเป็นต้นยอดฮิตของทุกคนนะครับ เพราะว่าเขา อ่ามีลักษณะที่ต้นใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นที่สังเกตง่ายนะ ตอนนี้น้องเชลก็กำลัง เก็บดอกนะครับ นี่คือดอกของผักหวานนะ ก็มีเยอะอยู่ครับ ฤดูนี้ก็ต้องกินดอกไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ถึง อ่า เวลาที่เขาจะ ออกยอดใหม่นะครับมันต้องมี ไฟไหม้ป่าแล้วก็มี ฝนพรำลงมาสัก อ่าหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะ ถ้าเราไม่ริดใบนี่มันก็คือจะไม่แตกยอดนะครับ เราต้องริดใบด้วยนะ ตรงนี้บริเวณนี้มีหลายต้นนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมมาปีนเก็บอยู่ นอกจากจะลุ้นนะครับ ถ้าเราขี้เกียจริดก็คือต้องลุ้นให้มี ไฟไหม้ป่านะครับ นี่มีหลายต้นอยู่ แล้วก็ต้นไกลๆนั่นอีกหนึ่งต้นนะครับ
ลอง ติดไว้ให้เขามาเก็บ ผมเจอพวกบอสติดไว้ให้เขามาเก็บ ขึ้นมาโอ้ย เอาเด็ดไปด้วยสองมือมันเดียวแล้ว มันเกี่ยวอะไรตรงที่ว่ามือเดียวกันแล้วขึ้นมาก้อนน้ำ <laughs> แป๊บเดียวนี่
โอ้เด็ดแบบนี้ได้เลยนะ มันก็ยาวขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะวะเนี่ย
แม่นครับว่าเกิดทำบุเด็ดนี่ยาวขึ้นแน่นอน
เออ เด็ดเลยอะเพราะว่าเขาเด็ดใบข้างมันออกก็เด็ด
ปีกายที่ผมไปรีบมาฮอดข้างบน
กว่าจะลงมาถึงก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ได้กลับมามือเปล่านะ ก็ได้ผักหวานมานะครับ มาแกง นี่ แต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นอ่าเป็นดอกอยู่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะไปริดมานะครับ ส่วนยอดแบบนี้นี่ก็ อ่า <laughs> ยังไม่ออกครับ ต้องอ่ารอให้มีฝนพรำลงมาหรือว่าอ่าไฟไหม้ป่า เดี๋ยวก็ต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ